คือถ้า พวกคุณกำลังสนใจรถอยู่พี่คิดว่าน่าจะมาที่นี่คือเขาทั้งบริการดีแล้วคือทุกอย่างตามที่เราต้องการเขาจัดให้เราตาม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าเพจร้านทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เรามาปล่อยรถสวยๆกันที่ซันออโต้เซ็นเตอร์สาขาพัทยาอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นี่คือสวยมากๆเลยนะคะ รถใหม่ใหม่แค่ 9,000 โลนะไม่ถึงหมื่นโลด้วยซ้ำนะคะ แต่ราคาถูกที่สุดในพัทยาเลยก็ว่าได้ แต่วันนี้เรามาสัมภาษณ์พี่เขาก่อนดีกว่าว่า พี่เขาไปเจอร้านเราจากที่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
พี่ปุ้มแล้วกัน
พี่ปุ้มค่ะ What's your name? อีโน <laughs> พี่ปุ้มเจอเพจร้านที่ไหนคะ
แฟนพี่เปิดในกู
อ่ะพี่คะแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาดูรถที่ซันออโต้
มันทั้งสเปคทั้งราคา
อือหือ
มันโอเค
มันโอเคเลยใช่ไหมพี่
แล้วก็พี่เป็นคนที่ว่าชอบสีขาว
ค่ะ
แล้วว่า ตรงนี้น่าจะใกล้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะใกล้ที่พักเราด้วยแล้วก็เราสะดวก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยมาตรงนี้
อืมแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างได้รถสวยๆไมล์แค่ 9,000 โล
ก็โอเค แบบ ขอบคุณสำหรับ บริการที่ดี
ขอบคุณค่ะ แล้วราคาเป็นไงคะ
ราคาโอเคถูกใจค่ะ
โอเคถูกใจเลยใช่ไหมคะถือว่าแบบราคานี่ถูกที่สุดในพัทยาเลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
พี่ขาสำหรับไมล์แค่ 9,000 โลนะคะ รถปีใหม่ๆ ปี 2022 ด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าพี่ปุ้มฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่กำลังดูเราตอนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ก็ คือถ้า พวกคุณกำลังสนใจรถอยู่พี่คิดว่าน่าจะมาที่นี่คือเขาทั้งบริการดีแล้วคือทุกอย่างตามที่เราต้องการเขาจัดให้เราตามความประสงค์ของเราอ่ะค่ะ
โอเคค่ะพี่ค่ะ พี่จ๋าอย่าลืมนะคะ อยากจะได้รถสวยๆสักคัน อย่าลืมนึกถึงซันออโต้เซ็นเตอร์คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับต้องที่ซันออโต้เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้น้องรัฐขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>